คิดว่าฟันที่6ล่างแล้วก็น่าจะเป็นที่6 5บนเนาะ เลขประมูลนะคะเลขประมูล8998นะคะอย่าลืมเล่นกลับหัวด้วยนะอย่าลืมเล่นกลับหัวด้วยนะคะเลขประมูล8998นะคะเลขประมูล8998เนาะอย่าลืมเล่นด้วยนะอย่าลืมเล่น6886ด้วยนะคะอย่าลืมเล่น6886ด้วยนะอย่าลืมเล่น6886ด้วยนะคะอ่ะโอเค เนาะ อ่ะน่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละน่าจะเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะออมสินฟัน3ค่ะวิ่งรูด3กับ8ฟัน3ค่ะ เนาะก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละน่าจะรู้ร่วงไปได้ด้วยดีทุกอย่างนะวันนี้ขอให้ รู้ร่วงไปได้ด้วยดีทุกอย่างนะอ่ะสำหรับใครนะคะที่กดแชร์ให้เจ๊วันนี้ก็ขอให้ถูกหวยกันทุกๆคนเด้อพี่น้องคะใครเข้ามาดูวันนี้ก็ขอให้ได้โชคได้ลาภกับทุกๆคนนะคะอ่ะยังไงก็ขอตัวลาไปแล้วสำหรับวันนี้ลิงก์ที่เจ๊ปักหมุดนะคะลิงก์ที่เจ๊ปักหมุดเนาะอ่ะใครจะซื้อหวยแทงหวยรัฐบาลก็สามารถ add ไลน์ไปซื้อไปแทงได้นะคะหาไม่เจอ ไม่รู้ไปไหน สาธุค่ะอ่ะแยกย้ายกันทำมาหากินต่อเนาะ ไปไหนอันนี้หาหนูหาไม่เจอเลย ว่าจะให้คนดูหน่อย ขอมีตัวอย่างไหมให้ดูหน่อย เป็นไรอ่ะ หาไม่เจอหนูแบบหนูงงมากเลย กระเป๋าเคยใช้อยู่ใบ ไหน ใบเดียว ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะรวยรวยรวยทรัพย์นะวันนี้รวยรวยเฮงเฮงปังปังนะคะ รวยรวยเฮงเฮงปังปังเด้อ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ก็มีอะไรจะถามไหมอ่ะถามได้นะ เลขไหนมาไหมคะเลขนี้มาไหมคะ เดี๋ยวตอบแบบมั่นๆให้เลยนะ เดี๋ยวเจ๊ตอบแบบมั่นๆให้เลยนะคะว่ามาหรือไม่มานะตอบแบบมั่นๆให้เลยนะ เดี๋ยวตอบแบบมั่นๆเลยอ่ะ57มาไหมคะไม่มาค่ะมั่นไหม ตอบแบบมั่นๆนะคะ ตอบแบบมั่นๆ เจ๊ค่ะ57มาไหมคะไม่มาค่ะ57มาโอ้โหสนั่นหวั่นไหวหมดสิเธอจ๋า57มาสนั่นหมดสิเจอ เธอ มีอะไรถามได้นะเดี๋ยวจะไปแล้วนะ